เอานี่แหละพี่น้องเลยเครื่องของมานี่เป็นยังไงเอาอยู่บ่นี่เอาอยู่มีอยู่บ่ในเฮือนแบบนี้
โอ้เอากระถางก่อนบ่ได้เว้ย
บ่เออ
ได้เนาะ
เออตัวจัดหนักจัดเต็มให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
ก่อนได้
ธรรมดาเออ
อ่าสบายดีน้องไม้
อ่าน้องไม้
สบายดี
ตาตัวหลายหลายอย่างเนาะ
เดี๋ยว
หลายอย่างอย่างเงี้ยเติบอยู่เอาไปได้อยู่บ่น่ะน้องเนาะ
วันนี้โลกครับผ้าเป็นโต
อืม อ่าสามพื้นพี่น้องเอ้ยก็แกะได้เนาะอ่าแล้วก็เป็นเกลือปลาแดกเป็นนัวเนาะ
โดย
อ่าแล้วก็ปิ้งไก่
ปีไก่ใหญ่เซโน
อ่าปิ้งไก่ใหญ่เซโนพี่น้องเลยมามาหนึ่งสองสามสี่ห้าเนาะอยู่ในจำนวนห้าแสนพี่น้องเลย
โดย
อ่าสิได้มอบให้ทางน้องไม้เพิ่นอ่านี่แหละเนาะเอาละนมมือเอาขอบบุญขอบคุณเลยเด้อขอบบุญขอบคุณทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นนำแน่เนาะ
โดยขอขอบใจผู้หลักผู้ใหญ่ที่ใจดีช่วยเหลือน้อง ขอให้อยู่ดีมีแรง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มีเด้อ
พี่น้องกราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวเด้อเนาะหรือว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวจิต อุทุมพรคือเก่าอีกเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อเนาะมื้อนี้พี่น้องเอ้ยทางบ่าวจิตเองพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาอยู่ที่เฮือนของทางน้องใหม่พี่น้องเอ้ย เอฟ ซี หลายๆท่านก็คือสิฮู้กันดีเนาะมื้อนี้พี่น้องเนาะทางบ่าวจิตเองก็ได้รับหน้าที่เป็นสะพานบุญให้กับทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเนาะถือว่ามื้อนี้ก็หลายอย่างหลายแนวอยู่ <laughs> ก็คือว่าพี่น้องเอ้ยก็มานำกันกับทางเบาเวียดเบาตาเพิ่นเบาคำเพิ่นค่าเกี่ยวข้าวบ่าวจิตเองก็จบจากนี้ก็สิพากันเมื่อแหละอ่าคือว่าพี่น้องเอ้ยอ่าก็ช่วงแต่ไข้เนาะก็ยังบ่หันบ่มั่งปานใดพี่น้องเอ้ยแต่ก็คือว่าอ่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ฝากเงินมาแต่หึงแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยอ่าแต่ก็ซักซ้ายแน่จังไดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะก็สิพยายามพี่น้องเนาะอ่าเฮ็ดหน้าที่ของตัวเองให้มันสำเร็จเนาะอ่ามื้อนี้ก็มานำกันสามคนนี่แหละพี่น้องเอ้ยทั้งบ่ตาบ่เวียดเนาะ ฮ่า
โอ้
เอาเอาสบายดีสบายด
ยสบายดีสีบายดี
ได
โอ้ฮะ
เป็นครั้งแรกบ่
ทางเละไปก็ได้
โดยแม่น
ครั้งแรกที่
พาลูกแล้วบอกคานกองก้อยน่ะ
เทื่อเทื่อแรก
นี่
แม่นแม่นลูกเราแล้วนั่นน่ะ
เออ
อืมไปชาเดียวค่อยไปหาทั้งอันน่ะน้องหมายเพิ่นก่อนเด้อ
โดยโดย
เออโดยโดย
อ่าเดี๋ยวให้เพิ่นมาพี่ก็ได้เนาะ
โดยโดย
เออเออ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เพิ่นมาพี่แล้วเอาเครื่องเอาหยังก็จัง
ก็คืออันไปน้ำกันเนาะ
ได้ได้ได้พี่น้องเอ้ย
ว่ากันเนาะ
เออเออไปจ้ะ
เพราะว่าของอยู่หลังรถบ่ต้าเพิ่นพี่น้องเนาะอ่า ให้ทางบ่ต้าเพิ่นแก่มามื้อนี้ก็ได้ อ่าเต้อ เบิ่งก่อนพี่น้องเนาะเป็นจังได อ่าทางครอบทางครัวเพิ่น มื้อนี้นะพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้ก็ทางว่าจิตเองก็ ยังสิมีแนวมาถามไทยในเรื่อง อ่าฝาเฮือนฝาชานเพิ่นอยู่ได้อ่าว่าสิเป็นจังได เพิ่นสิเปลี่ยนบ่เนาะพ่อพี่น้องเนาะอืม มีปลูกผักน้ำแน่เนาะอันนี้เนาะอืม โอ้สีหนาวๆเนาะพ่อพี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยวสิกินยาอีกเทื่อก่อนเนาะอันนี้ผักหอมน้ำแน่ ฮ่า อยู่เฮือนอยู่ซาน ป้าโจ้ บ่ได้พ้อหน้าพ้อตาหลายมื้อแล้ว อืม โดยโดยเอาสบายดีเด้อสบายดี <coughs> โอ้ยเป็นไงพี่น้องเอ้ยบ่จิตเองก็ได้
สวัสดีพี่น้อง
ไอ้น้องเอาสบายดี
สบายดี
เป็นจังได เอ
อยู่เพื่อนแหล้ว
อเจ้อ เออ
อยู่กับลูกนั่นแหละ
เออ
ไปใส่กับบ่ได้มันบ่ให้ไปแบบนี้
อืม บ่ให้พ่อไปเฮ็ดเวียกบ่ฮะ
บ่บ่ให้ไปอย่าไปรับจ้างเกี่ยวข้าวบ่ได้ไปมันบ่ให้ไปนำมันบ่ให้ไป
เออ ไปช้าง
อ๋อ
อืม ไปโจไปน้องอ่าไปเบิ่งของก่อนเนาะอ่าซื้อของมามื้อนี้ก็เป็นทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นซื้อของมาให้ เออ เออโจ นี่แหละพี่น้องเอ้ย
ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างลูกบ่ให้ไป
เออ โดยโดย
ลูกหล่าอะไรมันบ่ให้ไปนำ
อืม
มันบ่ให้ไปจะ ไปนั่นหนึ่งมันก็ไปนำ
อืม โดยโดยพี่น้อง เอาคือสีประมาณนี้แหละ เออเด้อ เบิ่งเครื่องเบิ่งของก่อนเนาะ อืม เครื่องของอืม อืม เออย่างไวดีเนาะบ่จิกย่างน้ำดัง บ่ทันพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ้ย ไปได้กินข้าวแล้วมื้อนี้
กินแล้ว
กินแล้วเออมาพี่มามาเบิ่งของมาเบิ่งของ เออ เอานี่แหละพี่น้องเลยเครื่องของมานี่เป็นยังไงเอาอยู่บ่นี่เอาอยู่มีอยู่บ่ในเฮือนแบบนี้
โอ้เอากระถามก่อนบ่ได้เว้ย
บ่เออ
ได้
เออตัวจัดหนักจัดเต็มให้เพิ่นพี่น้องเลย
ก่อนได้
ธรรมดาเออ
อ่าสบายดีน้องไม้
อ่าน้องไม้
สบายดี
ตาตัวหลายหลายอย่างเนาะ
เดี๋ยว
หลายอย่างอย่างนี้เติบอยู่เอาไปได้อยู่บ่น่ะน้องเนาะ
บ่มีโลมีหยังบ่กับนี่ก็
อืม บ่มีหรอ
ช่วยกันนี่แหละ
อืม
แต่ว่านี่ของข่อยเด้อบ่จีเด้อ
นี่เออเนาะลืมผมกินไง
แต่ว่านี่ของข่อย
ฮะบ่ได้ตัวน่ะหวงตัวน่ะหวงตัวน่ะ
บ่แม่นว่าจ้ะ อย่าเด้
<laughs> หวงตัวน่ะเนาะ
ข่อยจับให้ก็ได้กล้องเนาะ
มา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 ปึ๊บอ่ะพี่น้องขออนุญาตเด้อเนาะอ่ามีมีศาสตร์พี่น้องเนาะอ่ามีศาสตร์สามผืนแน่กับอ่าผ้าเป็นโซ
ผ้าห่ม
อ่าสามสามผืนพี่น้องเลยก็แดดเห็นเนาะอ่าแล้วก็เป็นเกลือปลาแดกเป็นนัวเนาะ
เออ
อ่าแล้วก็ปิ้งไก่
อีไก่ใหญ่เซโน
อ่าปิ้งไก่ใหญ่เซโนพี่น้องเลยอันนี้จะเป็นหม้อเนาะอ่าหม้อถ้วยบวงจาน
เครื่องใช้เงินครัว
แม่
ครบสุด
อ้าวต้องเห็นเห็นเนาะ
เดี๋ยวเออแต่ว่าตัวนี้ของข่อยเด้ตัวนี้กัน
เออตัวนั้นของเจ้าตัวนั้น
เออตัวนี้ของน้องเพิ่น
เออมามา
ดำๆข่อยข่อยข่อยบ่ได้มักได้นี่นะ
มาว่าว่าตัวนั้น
อืมมันเค็มเนาะ
เออโอ้เห็นเนาะมาละจะเห็นคือข่อยอยู่
เรียกว่าจิตใจกับมันนั่นนะ
อยู่ปะ
อือแจกลงไปข้างเพิ่นนั่นอะกูย
อืม เอาน้องหนึ่งเด้อโอเค
อืม
เดี๋ยวเอาไปได้ป่ะเอา
เออตัวนี้อันบาเวียดกับเจ้าถือไปก็ได้เดี๋ยวแล้วก็ค่อยก็จะถือแนวกินก็ได้ค่อยนะ
ยังมาเอาก็ได้ ได้เนาะ อืม
แต่เจ้าเจ้ามักแน่เนาะ
แต่ในกินนี่คือเนาะ
เออ
เอามาเวียดศาสตร์เด้อ
โดยโดย
ศาสตร์ครับ
เออเออเด้เจ้าก็เบิดอยู่เนาะโอ้ยอันนี้ก็อยากใช้ค่อยเนาะเจ้าก็
เออมาอยู่เนาะ
เออ
อ่า
อ๋อโธ่โอ้
เห็นเนาะเห็นดีป่ะตาย
แอบอยู่แน่เนาะ
ไม่ข่อยอย่างนั้นบ่
โอ้ยบัดตอนเกี่ยวข้าวคือบ่เห็นว่าจมบ่
โอ้
จมอยู่บ่ตอนเกี่ยวข้าวกะ
โยมโยมเห็นบ่ได้
คือว่าแล้วตอนเกี่ยวข้าวบัดใกล้กับเมียเนาะ
เออแนวมันแนวมัน
อืม
อ่าดูว่ามีพลังแข็งอยู่ดิ
หน่วยจี้เพิ่นว่าคือเอารถมาใกล้เลยเนาะมันทางมันเข้าบ่ได้เด้อพี่น้องมันหอม
มักหัวแล้วเด้
ทางมันยากน้ำเนี่ย
พระอาจารย์เพิ่นมาเทื่อนึงเด้เนาะ
แม่แม่มาเป็น
ครอบครัวไผฉันตัวน่ะอ่าหลังนั้นนะ
ยังว่าเนาะยังไม่มีทางทำงานเข้าไปดิอืม
อืม
อ่า
โอ้ยเนาะ
อ่ะนั่งน้ำนี่ก็ได้เขาเนาะ เอาป้านี่ก็ได้เนาะ
ก็ได้กัน
อืม อ่ะนี่แหละพี่น้องเลย
เอาเยอะม้วนขึ้นนะ เออนี่นี่เออดึงเออดึงขึ้นมาเออ
นั่งลง
อ่า
เยี่ยม
เด้อ แบบนี้เด้อพี่น้องเนาะ
อ้าย
อืม
ผู้ชายบ่นี่
ได้
เออ จักจักจักเดือนจักปีเลย
ปีหนึ่งเดือน
เออได้ปีหนึ่งเดือนแล้ว
อืม เป็นชาติเนาะ ชาติสามพื้น ผ้าห่มสามอัน โอ้ย
โอ้ยยังเกิดขึ้น
นี่เลยมีไข่น้ำพร้อม ไม่ต้องไปได้
ของมักแล้วได้
ผมมักบ่
นั่นดิเออเออเราอะ
เออไม่เออยู่เนาะ
ยังบ่จักคือซะ
เริ่มว่าเป็นได้นี่
อ่า
หากัน
ได้ นมกินยังบ่นมนี่ เอานะ
นมกามะลิ
นมกามาดิบ่คิดหาชื่อบ่เห็นนะ
บริ มัน มันมันยังมันยังมีอยู่
มีนมกามะลิกับนมแบบนม นมผงนะนมฝุ่น
เออ
ส่วนลายกะเล็กตัวเจนเนาะอ่ารี
กล่องหนึ่งแสนห้า
ตัว
เบอร์
แลกซ์
เย็น
สอง
เนาะ
แล้วก็เอ่อ
เคยกิน
มีอยู่เด็กเด็กเย็นน่ะโอ้ย
ดูแล
อ่า
แต่ว่าเพิ่นบ่เคยกินหั่นนะ
เพราะว่ามันเงินบ่มีเลยก็
อืม
ก็เลยเอานม
เอานี่ก็เป็นน้ำปลาน้ำแน่กับขนมน้ำแน่เด้อ
ก็เลยเปลี่ยนเป็นนม
เอ่อกินได้แล้วบ่ซั่น
กามะลิให้กิน
โดย
เออขนมขนมกินได้แล้วติ
ได้
อืม มาเบิ่งก่อนพี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้ก็
ความอยากความอยากฮู้อยากเห็นได้ฉันแต่ขนาดลูกข่อยก็ยังกินข้าวนำนี่สิได้บ่
เห็นบ่
ใส่แหละ
ญาติดูติ
ญาติโลด
ว่าสิยันมือรถแม่นบ่
ว้าย
อืม อ่าแป๊บนึงพี่น้องเอ้ย มีหม้อ บวง มีบ่ยังเบิดแล้วบ่หรือว่ามีมีแล้วของยังบ่ทันมีเลย
มันจะได้สองสามอัน
อืมไม่ได้ได้นี่ได้ มีมีถ้วยอ่ามีจาน แล้วก็มีบวง มีหม้อ หม้อที่หม้ออยู่เฮือนน่ะหม้อบ่มีหูแม่นบ่
มีแบบแบบหม้อเก้าหม้ออย่าง
หม้อเก่าเนาะ
ใส่ยากได้ก่อนเนาะ
นะ
ใส่ยาก
อืม
หมอมีหูมันจะกระดึง
แม่นนั่นแหละ
มันมีหู
อืมอืมบ่มันบ่ได้
แล้วก็ มีไข่เด้อไข่เกลือปลาแดกแป้งนัวอยู่นี่เด้อ อืม นั่นแหละพี่น้องอ้าวเฮียแล้วถกจ้าโลดนี่เนาะเออ
อืม เป็นหยังดอกแล้วให้แม่เพิ่นล้าง
ทำลายเลยนี่
เพราะว่าก่อนก่อนสิใช้ก็ล้างก่อนได้เอ่ย
ก่อนที่ใช้ต้องล้างก่อนเนาะ
แม่ล้างก่อน
ก็คือว่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ถือว่าหลายหลายอย่างเติบหนึงอยู่มื้อนี้ก็ได้เนาะ ก็เป็นอ่าเงินของทางผู้หลักผู้ใหญ่เด้อ อ่าผู้ที่ว่าเพิ่นซื้อข้าวสารมาให้ชุดก่อนนั่นแหละ
โดย
อ่ามื้อนี้ก็ถือว่าได้ทำหน้าที่เป็นสะพานบุญให้กับทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอีก อ่ามื้อนี้ก็
หยังเนาะข้าวสารยังป้านี่อยู่บ่
แม่นบ่ข้าวสาร
อืม
สารเพิ่นเอามาเมื่อวานนี้
ไผเอามา
ไปไปเอาให้มาบ่
บ่าวจ่อย
จอย
บ่ บ่จื่อ
เออต้องเอาขึ้นไว้เทิงเลย
อืม
เนาะน้อยๆได้
ต้องต้องเอาขึ้นไว้เทิงแน่เนาะ
คือแต่แต่ช่วงหนึ่งก็คือได้ยินว่า น้องจ้อยถูกลักข้าวสารว่ะ
แม่นบ่
อืม
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็โอ้ลืมนั่นเนาะกินข้าวกับหยังก็มื้อนี้
ตำบักถั่ว
ตำบักถั่ว
โดย
อ่า พี่น้องเอ้ย ไม่ ปิ้งไก่ใหญ่เซโนเนาะ อ่า ใหญ่ดีเลยพี่น้องเอ้ย พอดีได้แหละเนาะหากินอ่ากิน ตอนคาบแรง อ่าทู เป็นไงดีใจบ่
โดย ดีใจ
ดีใจ <laughs> เอ้ยเนาะนั่นแหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ดีดีใจนำทางอาณาน้องเพิ่น ที่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นคิดเห็นเนาะ
โดย
อืม อ่าจ้ะ ก็มี
<laughs> เรียอะไรทั้งนั้นเออ
เอ่อหาอะไรทางนี้เนาะอืม
แต่ว่าอันเจาะนมให้เพิ่นดูแต่ว่าคักกว่าจักโอ้โอ้มีอยู่เออได้
มี
มีอยู่เนาะ
ได้เด็กน้อยตามประชาเพิ่น
อืม
เออ
ตามภาษาของเด็กน้อย
โอ้ย
มันจ้างมันจับเองมันเอง
เออแล้วผู้นี้ อ่าลูกหละ
ทุกอย่าง
เอ่อ
ลูก
ว่าจะไปหารับจ้างเกี่ยวข้อมันบ่ไป
อันนี้ลูกของเจ้าเองนะ
เออ
เออแต่ว่าผู้นี้ลูกน้องเพิ่นเนาะ
เดี๋ยวว่าให้ ให้ผู้น้องให้ผู้น้องนี่อยู่นำอันน่ะน้องอันน่ะไม้นี่
มันบ่อยู่
บ่อยู่บ่
มันบ่อยู่นำเอื้อย
อืม
พวกไปใส่มันก็ไปนำ
แม่นบ่
อืมเออพวมติดเลยฉันจักปีนี่
สี่ปี
เออโอ้ยยังบ่จักหยังดอกมีอยากไปอยากลิ้นอยากกินอย่างเดียวบ่จักหยังอันนี้
เออเฮ้ย อืม เอาพี่น้องเอ้ย
เอาไปเป่าปีทงนาพู้นแล้วฉัน
อืม <laughs> เนาะเอามื้อนี้ก็ดีใจหลายๆเด้อพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้ ก็ได้ อ่าเครื่องได้ของหลายอย่างหลายแนวอยู่เนาะ
โดย
อ่ามีแต่ว่าเฮาเองก็ อ่าสิ เลาะรอบๆเบิ่งเฮือนนำเพาะอ่าเพราะว่ามีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ให้ถามไทย ว่าเป็นจังไดในเรื่อง อ่าภูมิเรื่องผามันเป็นจังไดผาเฮือน
มันร้างหมดแล้ว
มันห่างบ่
ขาดหมดแล้ว
เอ่อถ้าหากว่าเฮา ซื้อผาไม้กระจาดมาใช้ใหม่นี่ได้อยู่บ่
ได้
ได้บ่
ได้
ตกอยู่ในประเภทมันจะแผ่นพอ
อยู่หลายเพนตื้อไปอยู่ออมเฮือน
หลายแผ่นบ่ อืม
สิบกว่าเพนหมดแล้ว
สิบกว่าแผ่นบ่ อยู่
นับเบิ่ง
เอ่อนับเบิ่งก่อนเนาะ
นับเบิ่งตัวจริงโลดแหล้วแม่
อ่าว่ามันสิตกอยู่ในจำนวนเท่าใดพี่น้องเอ้ย อ่าเด้อแล้วก็คือว่าเนาะในเรื่องอ่านุ่มเนาะสิ่งที่ว่าบ่จิตยัง อ่าหาให้บ่ได้พี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าให้ทางน้องเพิ่นไปหาซื้อเบิ่งเองเนาะ ก็พอดีว่ายังมีเงินเนาะหาเงินเหลือจากการ อันน่ะซื้อเครื่องซื้อของแหละพี่น้องเอ้ยกับทางอันน่ะ อ่า ผู้ใหญ่เพิ่นเนาะเพิ่นก็ว่าเอาไว้ให้ทางน้องเพิ่นนี่เด้อเนาะ ตะกี้ก็ว่าสิบ่ฮอดอันน่ะจำนวนนี้ได้พี่น้องเนาะเพราะว่าของมันเฮาจับมาแต่ละอันเลย แพงขนาดพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเบิ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าเนาะอยู่ในจำนวนห้าแสนพี่น้องเลย
โดย
อ่าสิได้มอบให้ทางน้องไม้เพิ่น อ่านี่แหละเนาะเอา ละนมมือเอาขอบบุญขอบคุณเลยเด้อขอบบุญขอบคุณทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นนำแน่เนาะ
ยกมือไหม
โดย ขอขอบใจผู้หลักผู้ใหญ่ที่ใจดีช่วยเหลือน้อง ขอให้อยู่ดีมีแรง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มีเด้อ
สาธุเนาะ
โดย
เป็นจังไดบัดนี้อ่าถามเบิ่งในเรื่องนี้เรื่องสิน
เบิดแล้ว
เบิดคักแล้ว
โดย
บ่ได้ติดผู้ใดบัดนี้เนาะ
โดย
อืม บ่ได้ติดหนี้ติดสินผู้ใดพี่น้อง
ดีใจและหนี้สินหมดแล้ว
ดีใจบ่
โดย
อืม หนี้สินก็เบิดแล้วเนาะมีแต่ว่าเบิ่งนั่นแหละเนาะบัดนี้ก็ได้เนาะ อ่าแต่ว่าในเรื่องให้เรื่องหน้าเด้เป็นจังได
ได้คืนแล้ว
บ่
โดย
โอ้เรื่องหน้าน่ะได้คืนแล้วเนาะ
โดย
เอ้าเอาเงินไปให้เพิ่นแม่นบ่
โดย
เอาเงินเอาเงินส่งคืน
โดย
อืมเอาเงินส่งคืนน่ะได้ มันได้ให้ได้นะพี่น้องเอ้ย เออ
เพราะว่าเงินมันมีสี่พันหนึ่งนะเงินเพิ่นนั่นแหละ
อืม
เอาเงินให้เพิ่นคืน
อื
นาสองให้
ม แม่นบ่ เออ
ให้สองพัน
ได้ได้พี่น้องเอ้ย อ่าเจ้าเป็นจังได๋ทางเธอพ่อจ้ะยายกินได้บ่เราเบีย
บ่ได้กินได้
แม่นบ่ <laughs> เนาะเบิ่งกันแหละพ่อเอ้ยเนาะ
ผ่านมาก็กินอยู่เนาะกินแต่หมูเล็กๆน้อยๆนั่นน่ะ
เออ แม่น
เหล้าเฮากอกไปกอกมาติด
อืม เบิ่งกันแหละเนาะเฮ็ดจังได๋ซะอ่าผู้ใหญ่เพิ่นก็ย้ำอยู่นะหากถ้าหากว่าเออ อ่า ติดเหล้าติดเบียร์เนาะมันก็สิบ่มันบ่เป็นผลดีเนาะอ่าบ่เป็นผลดีกับทางครอบครัวแน่ ก็มีแต่ว่าอ่าผ่อนได้ก็ผ่อนนั่นแหละทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ฝากอ่าครัวมาแบบนี้หั้นนะ อืม อันนี้ก็ทางบ่จิตเองก็ได้เอาคำบอกคำจาเพิ่นมาเว้าสู่ฟังเนาะ
เออ
โดยโดย
อืม
เออเฮาอันก็ถือว่าจั่งใดอ่ามันบ่ผิดกฎหมายดอกกินเหล้าแต่ว่าถ้าเราเลิกได้ก็ดีเนาะอ่ากินกินก็กินให้มันมีมีอัน
ธรรมดาเนาะ
คันคันไปนำหมู่คันบ่กินคันป้าหมู่ว่าว่าบ่มีพักบ่มีพวกไปเป็นนะ
เอ่อ
อืม
กินเล็กๆน้อยๆนี่
ได้เนาะได้กินแบบให้มันมีสาระ
ฉะนั้นบ่กินเพราะว่า
แบบใดกินมีสาระกินในยาม
ว่าบ่ไปนำหมู่เพราะว่า
มีงานเนาะบ่แม่นสิว่า
มันมันคนเฮามันเว้าบ่คือกันนะ
บ่แม่นสิว่าค่ำมาแลงมาฮัลโหลเสี่ยวมามาตั้งวงนั่นบ่มีสาระ
บ่มีดอกอันบ่เคยไปนำหมู่
เออแต่ว่า มีงานเนาะและเออสังคมเด้เออเข้าสังคมกินได้เนาะแม้กระทั่งผู้นางเว้านี่ก็ก๊อกคือกันบัดยามอ่ามีงานมี
เนาะ เอาบางช่วงบางจังหวะเนาะ
<laughs> แม่นแม่น
ก็เอาสิกินตลอดก็บ่ได้เนาะ
ลูกเรายังน้อยอยู่
เฮ็ดจั่งใดคิดเบิ่งหั้นแหล้วบัดนี้ก็ได้เนาะลางเทื่อลางทีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นบอกตามตรงได้บ่ได้ช่วยเราตลอดไปเดะ อ่าผู้หลักผู้ใหญ่บ่ได้ช่วยเราตลอดชีวิตมีแต่ว่าคันว่าเพิ่นเห็น อ่าคันว่ามี
ส่ำนี้ก็เพิ่นช่วยส่ำนี้ก็ดีใจแล้วภูมิใจแฮงแล้ว
แม่น แม่นแม่นแม่น เอ่อเราต้องเราต้องช่วยตัวเองนำพร้อมหั้นนะ ลางเทื่อลางทีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นบ่ช่วยบัดเราสิได้อันน่ะอาศัยเหือแรงของตัวเองบัดนี้หั้นนะ
เราก็ได้พึ่งตัวเองแล้วเป็นผู้หาผู้หยัง
อืม
หารับจ้างรับอย่างไปนั่นแหละนำบ้านนำเมืองนะ
เห็นได้ยัง เอามันนี่ก็ถือว่าหลายอย่างอยู่เนาะ อ่ามีแต่ว่าเรื่องนี้เรื่องสิ่งก็แล้วเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าบัดนี้ ในเรื่องอ่าเงินคำกำแก้วก็เก็บไว้บัดนี้เนาะอ่าเก็บไว้ให้ถุงให้ไทยไว้เด้อเนาะ
โดย
อ่า ยัง พอนับเบิ่งดูพอปลานี่ นับเบิ่งดูมันจะแผ่น อ่าปลากระตะพี่น้องเอ้ย นับไว้เนาะอ่ามามาอ่าบ่ตาขอบใจบ่ตาได้หลาย
เบิ่งเบิ่งนำลาวดู
แม่นเด้ นับเบิ่งเด้อ อืม มีเกลือปลาแดกเป็นนัวไข่น้ำแน่เนาะ อืม
สี่หก
เออ
มันจะโค
นับเบิ่ง
สิบแปด
อืม
เก้าสิบ
โซนโซนนี้เด้
สิบเอ็ดสิบสอง
อ่า
มันขาดแล้วปะ
นับเบิ่งเนาะ อืม พื้นที่
สิบสาม
อ่า
เพื่อจะมันผ่ามันน้อยยังบ่ถึงนะสิบสาม
เออเพื่อเพื่อไว้แน่เห็นนะ
หก สิบเจ็ดแพ้
เออ สิบเจ็ดบ่
เจ็ดครับยักใส่ทางนี้แน่นะ
เออนับใช้เนี่ย
เจ็ดสิบแปดแพ้
สิบแปดบ่ทวนเทียนอัดเด้ ทวนมันเด้
ทวนมันตีตัวที่มันซีดมันอย่างเขาสิตัดออกแล้วสิ อุกออก
เออ ถือว่าได้เบิดแล้วบ่ห้องบ่ได้สิบแปดแผ่นนะ
สิบแปดแพ้พอ
เออ เอาเอาซะเนาะมีแต่ว่าตกลงสิบแปดแผ่นเนาะ อ่าสิบแปดแผ่นพี่น้องเอ้ย อ่าเด้อ เดี๋ยวบัดนี้เตรียมตัว เป็นจังได ดีใจอยู่บ่คนนี่เนาะเบื่อเบี้ยวแท้นี่ฮะ
ดีใจ
เออ นั่นวะเนาะ อืม ก็มีแต่ว่าตั้งใจแหละเบิ่งแยงลูกเต้าเนาะอ่าฮักแพง
โดย
อ่าน้องนุ่ม อ่าตั้งใจ หาเงินหาคำแต่ว่าช่วงนี้ไปบ่ได้แม่นบ่
โดย ไปบ่ได้
ยากยากลูกแม่นบ่
โดย
เออ สิป้าไว้ให้น้ำพ่อนี่บ่ได้เด้นี่เนาะ
โดย
เออ
ดื้อ
ดื้อบ่
โดย
เออ อืมอืมอืมเอามีแต่ว่าเครื่องของนี่ก็ถือว่าครบถ้วนเบิดแล้ว อ่าผ้าห่มนี่สามผืนนี่พอคนอยู่บ่
โดย พ่อ
พอเนาะอ่าพอคนอยู่ อ่าศาสตร์นี่ก็เป็นจังได อ่ามีอยู่บ่อยู่เทิงนั้น
มีแต่
มีศาสตร์ต่ำ
สองสามผืน
โอ้สาดต่ำเนาะอันนี้เป็นสาดยางอันนี้เฮาเองเนาะ อืม เป็นหม้อเป็นถ้วยเป็นจานก็ถือว่าครบถ้วนหมดเลยล่ะพี่น้องเอ้ย อ่าเป็นบ่วงเป็นสังเนาะอ่ามีแต่ว่า อันน่ะเบิ่งเอาบัดนี้ก็ได้เนาะ <laughs> เออเนาะ ถือว่าเบิดหลายเติบพี่น้องเอ้ยพอดีแหละเงินส่วนที่เหลือก็ มอบให้กับทางน้องเพิ่นอ่าพอได้ อ่าให้ถุงให้ไทยไว้เนาะ อืมอันนั้นมันแม่นหยังซะน้องนะ
มันพ่อตีพระนะ
บนโพธิผ้า
ฮะ
ตีพระ
เฮ็ดผ้าอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เฮ็ดแล้วมันบ่มีผู้
เออ
มีผู้แข่งสู้ให้บ่มีผู้แข่งไงแฮะ
เป็นจังไดอันนี้
เฮ็ดแล้วแก้เลย
เออลองลองเบิ่ง
ใส่สายพานแล้วแก้
ตีผ้าแนวนี้บ่
ตีผ้าอยู่นี่นะ
เอาเด็กแหนบโอ
เล็กเนี่ย้เล็ก
ตีผ้าให้แบบนี้เลย
ถ่านมาไว้ละ
อืม ถือถ่านมาไว้อีกเนาะ
มามา มาไว้ถ่าน
เออ
ซื้อถ่านโซบหนึ่งสาวพัน มาไว้ตีเนี่ยผู้มาขึ้นมานี่ผู้มาขึ้นอยู่ขึ้นให้เขา
อืม อืมเข็นผ้านำแน่
พระขึ้นพระเก้า
อันนี้สิตีใหม่เลยเด็กเด็กแหนบได้บ่
เนี่ยเล็กเนี่ย
อืมอันนั้นเด้พ่อ สมมุติว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอ่าซื้อผักกระจุงกระจาดมาให้นี่เฮ็ดเองได้อยู่บ่ตอกนี่
ได้ได้
ได้บ่
ได้ เฮ็ดกับลูกเลยนะ
เออ บ่ นับนับได้บ่ตัวนี้
หนักหมดนะ
เออนับแล้ว
หนักหมดแล้ว
อืม เซเนาะเฮือนนี่เนาะ
เซ่แต่มันหลังคาก็ หัวกันตกเพราะว่าพายุเข้าวังเดือนหก
หัว อืม
มันโยกเด้
อย่าเฮ็ดตามกำลังเฮานี่แหละพี่น้องเนาะมีแต่ว่า จากที่บ่จิตฮู้ก็มีแต่ว่าในเรื่อง อ่าฝาเนาะแต่ว่าในเรื่องเสานี่ อันนี้บ่ คือโกนเขาแล้วเนาะน่ะเนาะ
มันกิ้วแล้วมันกิ้วแล้วเพราะว่ามันหลายปีแล้ว
กิ่วแล้ว อืมกันสิเปลี่ยนบัดเฮาต้องได้ม้างเฮือนนะเด้เออคันเปลี่ยนเสามันบ่คือเปลี่ยนนั่นน่ะ
ต้องได้ม้างแล้ว
ฝาได้เนาะ
มันมันหลายปีแล้ว
เออมันบ่คือเปลี่ยนฝาได้มันต้องเปลี่ยนเบิดเฮือนทุกม้างเบิดเลย เออ เอาเอาเอาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ถือว่าได้ อ่ามาถามไทยรายละเอียดถือว่าครบถ้วนเบิดแล้วล่ะ มีแต่ว่าเบิ่งเด้อน้องเด้อเป็นกำลังใจให้
โดย
อ่าสู้ๆหั้นแหละ อ่ามื้อนี้มีไผแหน่มาหามื้อนี้
ยังบ่มี
ยังบ่มีบ่
โดย
มีแต่ทางบ่จิตก่อนหมู่เลยมื้อนี้เนาะ
โดย
เออเอา มีแต่แนวนั้นแหละพี่น้องเอ้ย อ่าเบิ่งแยงสุขภาพเจ้าของพ่อนำเด้อพ่อเด้อเนาะตั้งใจเบิ่งลูกเบิ่งเต้าหั้นแหละสมกับทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งเพิ่นแยงใช่แล้วนี่แหล้ว
โดยโดย
อ่า อ่าเพิ่นก็ย้ำอยู่หั้นแหละในเรื่อง
เยอะๆไปพี่เยอะ
อ่าเราอย่าท่านั่ง <sighs> เนาะฝุ่นไปแล้วค้านแล้วทั้งนั้นเนาะ อ่ามีแต่ว่านุ่มนี่น้องชื่ออยู่ไส
ซื้ออยู่บ้านเดือ
บันเดือบ่
โดย
อืมนุ่ม
ยืมรถคนแถวเรือนใกล้นี่ไปซื้อ
นม อ่าหยังก็
นมกามะลิ
กามาดิ
โดย
มันเป็นอะไรเป็นผงบ่
เป็นนมเป็นป๋อง
มันเป็นมันเป็น มันเป็นปอก
แม่นบ่
โดย
เป็นปองแบบว่าเฮาบีบใส่ข้าวจี้เห็นบ่
แม่นแบบนั้น
เอออันนั้นบ่ซั่น
โดย
เอาไปกิน
บอกบอกเขาว่านุ่งกาบะลี่เขาก็ฮู้แล้ว
กินไปได้นั่นน่ะแบบ
ส่งเส้นน้ำต้ม
ต้มน้ำแล้วก็ชง
โอ้ยไอ้ เพิ่นจกให้บ่จิตเบิ่งอยู่ซะบ่จิตก็คิดว่าเอ้าเป็นนมมื้อนี้บ่ก็เลยบ่ได้เอา โอ้นมมันนั่นเนาะนมนั่นก็เล็กน้อยก็กินได้นะ
โดย
เออโดยโดยพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะฉันก็เอามาแหละ
อยากลองแล้ว
อืมมีแต่ว่าผู้แน่นอนน้องซื้อเอาใหม่ก็ได้เนาะได้อยู่ดอกเสียตัวนี้นะเงินเขาก็ให้หลายอยู่เด้อ่ามีแต่เบิ่งหั้นแหละเนาะอ่าเงินคำกำแก้วใช้จ่ายก็ได้เด้อน้องเด้อ
โดย
อ่าสิ่งที่สำคัญก็คือเว้าแน่หั้นแหละอ่าในเรื่องอ่าการเงินการค้ำนี่แหละถ้าหากบ่จำเป็นก็บ่พอใช้เนาะ
โดย
อ่าถ้าใช้ดีจึงจำเป็นดีจึงใช้หั้นแหละเอ้อไปซะเดี๋ยวทางอ้ายไปก่อนเด้อเดี๋ยวทางบ่ต้าบ่เวียดเพิ่นสิเข้ามาหาใหม่เนาะ
โดย
โอเคโอเคเอาน้องอาสบายดีสบายดี
สบายดี
โอเคพี่น้องเอ้ยอ่าเด้อไปเด้อพ่อเด้ออาสบายดีพ่อโดยโดยเอาอ่าสิบแปดแผ่นเนาะพ่อเนาะอ่าในเรื่องไม่เพิ่นพี่น้องไม่กระจับเพิ่นพี่น้องเนาะเอาก็สำหรับที่นี้พี่น้องอู้ยเด่นแหมแท้อันนี้เนาะฮ่าไปกินยาเพิ่มอีกก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> มันแหมหลายเอาสำหรับคลิปนี้พี่น้องเนาะทางบัจิตเองจะขอขอบคุญขอบคุณเนาะทางผู้รักผู้ใหญ่พี่น้องเอ้ยที่สดช่วยให้ทางบัจิตเองเป็นสะพานบุญให้เนาะมื้อนี้ก็ถือว่าได้เครื่องได้ของหลายอย่างหลายแนวอยู่มื้อนี้ก็ได้ก็มีแต่ว่าขอขอบคุญขอบคุณทางผู้รักผู้ใหญ่หลายๆขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการเนาะสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยอ่าโอเคเด้อพี่น้องเด้อ